สวัสดีครับผม เอามาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับ เหยื่อเก่าครับ เหยื่อเก่า เหยื่อเดิม ก็เพิ่มเติมคือว่า เหยื่อปลาหมึกนี่ผมดัดแปลงครับเที่ยวนี้ ดัดแปลงหยังมาที เดี๋ยวค่อย รอผมจักหน่อยครับ ผมสิบอกว่าผมดัดแปลงยังไง ผมสิเอิ้นว่าปลาหมึกแช่อิ่มนะ เพราะว่ามัน เอาปลาหมึกแห้งนี่ไปแช่ เดี๋ยวให้ผมใส่แล้วกันครับ เหลืออยู่สองหลังนี่ครับ ใส่มาแล้ว นี่ก็6 โมงแล้ว ไปใส่บีบจังหน่อยกันครับผม เดี๋ยวค่อยมารอลุ้นรอชมนำกัน เบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่นะครับ เหยื่อที่ผม ปลาหมึกแช่นี่ มันสิเป็นยังไงเดี๋ยวค่อย ลุ้นค่อยรับชมนำกันครับผม ครับผม ใส่เบ็ดแล้วแล้วครับ แล้วพาย่างกลับครับ กำลังสิค่ำแล้ว เริ่มจะค่ำแล้ว ตะเวนก็ใกล้ตกดิน นกกลับหังแล้ว ก็6 โมงกว่าแล้วล่ะครับ เดี๋ยวพาย่างกลับครับ เบื้องหลังนี่ ยังไง เห็นว่าพี่น้อง มันคือ เห็นบ่ครับ เบิ่งกันครับ เป็นปลาเอียง อ๋อพี่น้อง ขอหน่อยครับผม ตัวแรกแห้งมัน ตัวแรกครับ เอาไปก่อนครับผม เอาไปก่อน นั่งสวย นี่ครับ เนาะได้อยู่ครับผม หมานครับ ตัวแรกแห้งหมานตัวแรกมันบอกต้องเก็บก่อน แล้วพี่น้อง ผมจะบอกว่าผมเทอย่างนะครับ ผมเอาไอ้ปลาหมึก แช่เลือดหมูนะครับเนาะ แช่เลือดหมูมาลองใส่เบิ่งว่ามันจะเป็นยังไง กินอยู่ครับ แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มย่างกลับเด้อครับ เดี๋ยวค่อยสรุปผลงานกัน ถ้าเบิ่งกันว่ามันสิกินดีบ่ เดี๋ยวค่อยติดตามครับ ครับ มาฮอดหลัง ยังไงผมว่า คือบ่ เบิ่งกันครับ ช่วงดึงๆ อยู่เด้อ อยู่บ่ โอ้ ตัวปลาพี่น้อง มันจะลูกปลา ยังหัวเว้นอยู่ครับ เห็นบ่ โอ้ย มันอีหยังกัดบุ เอาได้บ่บุ ไปเบิ่งกันครับ บ่กล้าเอาดอกพี่น้อง ตัวน้อยพร้อม ใส่เหยื่อไว้ครับผม หลังนี้เป็นจั่งใด หัวเปียกๆ ครับ เอาครับ เดี๋ยวหลังใดมันคือผมจั่งสิถ่ายเนาะครับเนาะ นี่เป็นจั่งใด อ๋อ หลุดจ้ำพี่น้องเอ้ย ยินเสียงดิ้นบ่ครับมึงเห็น นะ หลุดแล้ว ช่างมัน ไปไป หญ้าเด้อครับ ต่อครับผม น้องนี่ครับ ยังเลย เริ่มมืดแล้วล่ะครับผม เป็นยังไง มันหันก็ว่ามันติ่งอยู่เด้อครับ เหมือนกันครับ อยู่ครับ อ๋อตัวสวยครับผม ตัวสวยครับผม ตัวสวยอยู่ครับ นี่ครับผม ตัวสวยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวปลดปลากันครับ ปลดได้ป่ะครับ โอ้ปลดบ่ได้หรอครับ ตัวสวยครับตัวนี้ สวยอยู่ครับผม ตัดอย่างเดียวครับ ติดเลิก ตัวแรกมันตายไปเลย ปลากำลังไงครับผมปลาปีนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ด เสียบเหยื่อไว้ครับผม เสียบเหยื่อไว้ครับ ไปต่อครับผม หลังนึงครับ นั่นคือดงดึงปิ๊กปิ๊กปิ๊ก นั่นเลย โอ้ตัวปลาพี่น้อง ครับผมปลาไหม เอาคือเก่าครับตัวนี้สวยอยู่ โอเคโอเค นี่ครับผม ปลดได้ปะ ปลดปลากันครับ หลัง นี่น้ำขุ่นๆครับ ไปละ ตัวสวยครับผม ตัวสวยครับตัวสวย เริ่มเปิดไฟพี่น้อง ตัวสวยครับผม นี่ครับ สวยๆครับผมตัวนี้ ปลาไม่ใหญ่แล้วครับ เริ่มใหญ่เริ่มงามแล้ว โตแล้วเริ่มสวยแล้ว ตัวนี้ใครครับกินมิน นี่ปากเลย เดี๋ยวปลดได้ตัวนี้ไม่ได้ตัดสาย สวยครับ เปลี่ยนเหยื่อครับผม บ่ได้ไทยเบิ่งนะครับเหยื่อนะ เพราะว่ามันย่าน ไปติดเหลืองครับผม ย่านติดเหลือง บอกพี่น้องไปแล้วล่ะว่าอิหยัง ครับ เรามาแล้วรอบแรก เรากลับครับผม ไปสี่ตัว ตัวงามๆสอง ตัวน้อยสอง เดี๋ยวค่อยยามเนาะครับบัดนะ เราค่อยยามนำกัน ค่อยลุ้นนำกันครับผม ยามเบ็ดรอบแรกกันครับ ยามรอบเดียวนี่แหละครับ เดี๋ยวก็สิพากลับเลย เบื้องหลังนี่ ดึงอยู่เด้พี่น้อง ดึงอยู่เด้ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งกันครับ หลังนี่ พอหน่อยครับผม เนาะ ก็ได้อยู่ครับ ใช่แล้วพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวปลดปลากันครับ มันหก เดี๋ยวค่อยไปต่อครับผม ข้างหลังนี่ครับ น้ำขุ่นๆอยู่ครับผม ขุ่นอยู่ครับ ปลายังมึงกัน ปลาดุกครับผม ตัวสวยแล้วครับ สวยครับผม สวยแล้วครับผม สวยๆครับ ใส่เบ็ดดนระบบท่านใดปลาดุกเพิ่งสิได้นี่ครับผม ครับ ตัดเก้าครับผม รอดบ่ดอก ถือผมยองครับโพด เปลี่ยนเบ็ดก่อนครับผม มึงแบบนี้ครับ มันคือมีอาการ ปลาอย่างเนาะพี่น้อง มึงกันครับ หลุดแล้วพี่น้องเอ้ย กินบนเดียวหลุดซ้ำ หลุดก็เลี้ยวไปครับ หญ้าเด้อพี่น้อง ไม่มันกว่าเข่าเด้อ หญ้าป้องครับ มาเติมเหยื่อไปก่อนครับ เบิ่งหลังนี้ครับ มันคือช่องสีดึงๆ อยู่เด้พี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ ตัวปลา เก็บคือเก่าแล้วครับ เก็บครับผม สิบ่รอดดอกพี่น้อง ปลดได้ก็ได้ สิตัดก็คุ้มค่าตัดไหมครับ อ๋อ หมานๆ ครับผม พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ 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 เห็นบ่ครับ จริงน้องๆ ยังหัน เหมือนกันครับ เห็นครับ จริง ขึ้นรถอีกเด้อ โอ้ ตัวสวยครับผม ตัวสวย ตัวสวยตัวนี้ พอครับผม ปลาช่อน ปลาช่อน นี่ครับ สวยๆ ครับผม เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ตัวสวยๆ ครับ นี่ครับ ปวดเบิดนะ นี่ครับ สวยอยู่ครับตัวนี้ บ่น้อยปานใด ตัดอย่างเดียวครับ คือสิถืกโดนแล้วเหรอพี่น้อง ขาวเบิดละครับ จั่งใดกันเนี่ยเนาะ ตรงนี้คือเอียงเอียง เบิ่งกันครับ ถืกบ่ถืกดอก ถืกบ่ถืกก็สิพาลุ้นก่อนครับ ครับ มุนๆ โอ้ย ตัวงามอยู่ครับผม มาพี่น้อง ครับ กัดอย่างเดียวครับ สวยๆ เก็บครับผม งามอยู่ครับ คันว่าบ่ถืกก็บ่แม่นเด้พี่น้อง ก็ถืกดีอยู่เด้ ไป เดี๋ยวพาไปหลังต่อไปครับ อ๋อ หลังนี่พี่น้อง ที่ถืกแต่โดนแล้วล่ะ เบิ่งทรง ใส่ถืกตั้งแต่พุ้นแล้วครับ หลังงามครับ ครับผม เก็บครับ โอเคอยู่ครับผม นั่งโตบ่ใหญ่ครับ ปลาปีนี้ มีแต่ปลาปีนี้เลย ปลากำลังใหญ่ กำลังสิพอกิน เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อครับ ต่อครับ ต่อครับผม ยังล่ะพี่น้อง เห็นบ่ครับ งงงงเลย ยังน้องบัด เบิ่งกันครับ มันเป็นหยัง อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ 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 แม่นหยัง หยังพี่น้อง แม่นหยัง ผมก็บ่กล้าปานใดเด้อพี่น้อง เป็นคนที่ย้านงูที่สุด บอกเด้อครับว่าหลุดแล้ว โอ้ย แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย หลุดแล้วครับผม นี่ละ มันเป็นจังซี่ก็หลายแต่จังซี่ละ โอ้ เห็นตัวเห็นตนมันซ้ำ ฮะ จังไดครับ วาสนาเขาบ่ทันถึงคาด ฮะ เดี๋ยวสิพาย่างกลับครับบัดนี้ ผมเติมเหยื่อไว้แล้ว เดี๋ยวย่างกลับไปหลังใดถืกความจังสิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เอาจ้อยเถอะ เอาจ้อย เอาจ้อยก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง โอ้ย ครับ เดี๋ยวค่อยกลับไป ถ้ามันถืกผมยังสิถ่ายเนาะครับเนาะ ย่างกลับมาครับ มันดิ้นจอมๆ หัวจมอยู่ครับ หัวจมอยู่ เบิ่งกันครับว่ามันหยัง เบิ่งกันครับ โอ้ย สวยอยู่ครับ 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 นี่ครับ ปลาปีนี่ครับ กำลังใหญ่เลย ตัดสายอย่างเดียวเหรอผม เก็บครับผม เก็บครับ เปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนเหยื่อกันครับผม กลับมาอีกครับ หลังหนึ่ง ดึงเบ็ดก็บ่ลง โอ้ นี่ครับผม ดึงเบ็ดบ่ลง ติดแล้วก็ต้องเอาครับ กดก่อนนะครับ กดก่อนครับผม บ่คุ้มค่าตัดดอกครับ น้อยแฮง แต่ว่า ผอ. เพิ่นก็ว่าเด้ น้อยใหญ่บ่เกี่ยงเพิ่นว่า จัดไป น้อยใหญ่บ่เกี่ยง เอามาเลยพี่ ให้แน่อยู่เด้พี่น้อง ที่เรียกว่ามันสิบ่ได้ครับ มาแม่นเลย ให้อยู่ เข้าท่าอยู่ สูตรนี้เข้าท่าอยู่ ใส่เบ็ดไว้ก่อนครับผม ดินดินอยู่ด้วยครับ ดูตัวหน่อย สวยครับ สวยๆ มาอีกแล้ว เก็บครับผม บ่ห่าวบ่ซื่นดอกเด้อครับ นี่ละวิธีหากินอีหลีแม่พี่น้อง บ่ได้ม่วนนี่ฮี่คือเพิ่นดอก หากินแบบจริงจังนะ ว่าง่ายๆว่า คนบ้านเฮาเนาะ มาทำการทำงานกะ หาอยู่หากินไปนำ บ่ได้ทุนค่ากับข้าวกับน้ำจั่งซี้นะครับ ผมก็บ่ได้หวังหยังหลายดอก บ่ได้ค่ากับข้าวกับน้ำ บ่ได้ลดแห่งค่าครองชีพแห่งคุมื้อนี่มันแห่งแต่แพงเนาะครับเนาะ เดาะเขาอีหยังก็โอ้ย มีแต่แนวแพงๆ เว้าบ่ได้ละ มันเป็นไปตามยุคตามสมัยเขา ฮะ ก็แล้ว เดี๋ยวผมเสียบเหยื่อครับผม
นี่ละ
สรุปผลงานครับ นี่ของเอาจ้อยผม ไคแน่อยู่เด้ครับมื้อนี้
มื้อนี้ก็ไคอยู่
<laughs> นี่ของผมครับ
นี่นะรุ่น ปาด
นี่จะตัวนี่หน่อย ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าก็เริ่มงามแล้วเด้พี่น้อง
เอ้า มันหลายจะเฮ็ดไอ้ตัวนี้ลุงแดง
ไคแน่อยู่
เฮ้ย ข้อยก็ทำนี่แหละ เมียบ่จ่มให้ดอกซ้ำเนี่ย
สวยๆครับ หมานแน่อยู่ครับมื้อนี้ สรุปแล้วก็โอเคอยู่ครับ ก็ได้แน่อยู่เด้พี่น้อง นี่ครับของผม โอ้ย วางหันโทรศัพท์ปิ้นขวมปิ้นไง ที่ถุงปลา
อาทิตย์ว่าหันยามคืนก็ได้ซ้ำนี่ติ
บ่ได้ปานนี้ โอ้โห เห็นบ่พี่น้อง เอาจ้อยสาดไฟใส่ปลาค่อยดู สาดไฟปลา เออ นี่ครับ งามอยู่เด้พี่น้อง ตัวนี้ยอมรับว่าไคแน่อยู่ครับ
เอาตัวใหญ่แล้วมันก็เป็นก้างติดชิ้น
เหยื่อไอ้ สรุปแล้วเหยื่อนั่นก็โอเคอยู่ครับ ได้ผลแน่อยู่ พี่น้องลองไว้ใส่เบิ่งเด้อครับ สำหรับคืนนี้ นอนหลับฝันดีครับผม ราตรีสวัสดิ์ ฝากนี่เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ ช่องน้อยๆครับ คนหาอยู่หากิน พอได้ทุนกับข้าวกับน้ำเนาะครับเนาะ สู้กันไปแต่ละคน เป็นกำลังใจให้กันครับผม คืนนี้สวัสดีครับ